Negi Jump Studio ขอเสนอ โปรโมชั่นสุดพิเศษตลอดเดือนตุลาคมนี้ ออกแบบ character ออกแบบ cover YouTube Facebook ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และ Premium Package โปรโมชั่นสิ้นสุดเดือนตุลาคมนี้
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
ว่าไงจ๊ะน้องสาว ทำงานเหนื่อยไหม ทำงานเหนื่อยไหมจ๊ะ
โอเค
โอ้น้องสาว
โอ้
You touch my tra-la-la.
เจ๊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 น้องสาวรู้จักเจ๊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 ไหมครับ อู้
น่าเบื่อจริงๆเลย เฮ้ย
เสร็จแล้วไป
ประตูกำลังแจ๊ะเลย อะไรมึงวะ
เยอะเลยเหรอโดน เอฟ บี ไอ มาเนี่ย
แต่ที่กูเข้ามารำคาญกูไอ้เหี้ยการกูรำคาญเขาไอ้สัส
เครียดเลย
ไปด้วยไปด้วยรอก่อน โอเครอบนี้มีฮอว่ะสบายหน่อย ทอม
ยังยังมึงยัง
วงสวิงอะไรของมันก็ไม่รู้
บอลลัดทางอันนี้สองชิ้นแล้ววะ อ๋อ
ไอ้ของไงไปเอาสองชิ้นอะ
เออลัดทางนั้นมา
ลัดเนี่ยลัดอุโมงค์อ่ะ
เดดแล้วเดดพู
ได้เหรอ
ใครอ่ะ
ฮะ
เดดเดดพูเขาทำกับใครเนี่ยยังไม่ได้พู
ตอนแรกตอนแรกเข้ามาอยู่นะ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมึงแหลกล่ะ
วันไล่ล่าเดดพู
ไอ้เหี้ยกูห้องนี้กำลังมีอยู่สี่คนเนี่ย
เข้ามาดิ เออ ส่งของสบายเลย
ย้ายไปอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียเมื่อกี้ไปส่งโคเคนล็อตใหญ่มาสามแสนกว่า
เอฟ บี ไอ ด้วยเหี้ยปลอมตัวด้วยนะ
ไอสัตว์มีล่อซื้อด้วยสัตว์
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ไม่มันไม่มันไม่มันเข้าตีในผับแล้ว
เออ
มันจริงคือสัตว์
มีอันนึงของของไอ้ทิวอะเข้าไปในธนาคารอะ
อ๋อ
โอนแบงค์เลยสัตว์
เออ
คนแบงค์เลยอะ
ยังไง ข้างล่างบอลข้างขวา
หมูปิ้งไปเปลี่ยนให้แล้ว
หมูปิ้งมีเปลี่ยนเป็นอะไรแล้ว
อู้ you touch my tra-la-la
ไอทิวมึงก็อูมาดิงดิงดอง
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ๋อเดี๋ยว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 ใครเปิดฉากยิงแล้วเนี่ย
เอาเอาไปพัดฟันมัน
กูนี่แหละ อ๋อไอ้เฮียนี่มันคนงานเฉย
target
ไปครับ
ไหน
เฮ้ยมันให้ค่าว่ะ มันให้ค่าจริงด้วย
ใช่หรอ
มันอึด
เฮ้ยมันไม่ตายพี่ เห็นปะ
Immediate the target มันขึ้นสีแดงอะ
มึงอย่าพึ่งต่อยทีวะ
ลองลองปล่อยให้มันขึ้นมาดิ
เดี๋ยวให้มันคุยกับกูก่อน
เฮ้ยมันมันไม่ได้ว่ะเพราะว่าไอ้โซเชียลขับอีกอันหนึ่งเหมือนว่าชื่อคามันว่ะ
พี่คุยกับมันเปล่า
กูมี Windows อยู่แล้ว
เออ มันนี่ไงมันมันต้องมันต้องฆ่ามันต้องขู่มันเปล่าต่อยมันนี่ต่อยมัน
Intimidation อ๋อ
ต่อยมันต่อยมันต่อยมันนี่เนี่ยไหมต่อยแล้วขู่มันขู่มันดิ
พี่อย่ายิงไอ้ friendly fire อยู่
เฮ้ย friendly fire เฮีย
<laughs> เฮ้ย นี่ไง นี่ไง Immediately target หมดแล้ว Collect supply
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วบอกตำแหน่งแล้วบอกตำแหน่งแล้ว
บาย
เฮ้ยเฮียต้องขู่เว้ย เอาเอาอีกแล้วทอมกูเอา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 
เอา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 
อ๋อติดพี่เนแล้วว่ะ
เอา
<laughs>
เนี่ยเลยตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยแหละที่กูส่งอ่ะ
เออมีแบบต้องมากระทืบด้วยไอ้สัส
ไปซ้ายมือซ้ายมือ หลังร้าน
มันแค่อันเดียวเองวะ
เออ
จะบอกนะตรงนั้นมีอีกอ่ะแล้วก็ไปกระทืบอีกอ่ะ
กูว่าก็ไม่แน่
ไว้สองอันว่ะสองอันสองอันสองอัน ซ้อนกัน
ใส่หมวกเปล่า
เอาแรงอัพ อะไรวะกำลังเลขสวยเลยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
รถพี่
โอ้ยเหี้ยรถ
เหยียดเคต้องขับรถว่ะ
Oh, you touch my tra-la-la.
นี่ไง
เอาเหี้ย
นี่ไงมีคนโดดไง มีคนโดดมีคนรีบไอ้เหี้ย
มีคนรีบกูกลัวจะไม่ได้รถ
เออ
โอ้เก็บเงินเก็บเงินไอ้เหี้ยทอมมึงเก็บเงินกู
พี่รอผมด้วย
เหี้ยปีนปีนไม่ได้ไอ้สัตว์
อันนั้นก็รีบรีบจน
ไปแล้วไอ้เหี้ย
หน้ามืดตามัว
เดี๋ยวไม่ได้คลิป
เหี้ย
เมื่อวานส่งกัญชาได้สองแสนนะพี่นี่
อืม นี่โคเคนในเยบอลไปส่งมาเมื่อกี้ยังไม่เต็มเลยนะสามแสนกว่า
เฮียแม่งขี้โกงไอ้สัตว์
ของมึงเต็มป่ะ
ไม่เต็มเหลือขีดหนึ่ง
โรงงานใหญ่ไอ้เหี้ยก็ให้มันเถอะ
ของกูของ
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ผม
ของกูเมื่อกี้ไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ ได้ ไปส่งมาคือมันมันบอกอ่ะหกหมื่นใช่ปะล่ะมูลค่า แต่ไปส่งมาได้ประมาณแสนหนึ่ง
อะไรนอนอะไรอีก
เนี่ยกูจะได้
เนี่ยดูของทิวเนี่ย
โอเคดูดู
ดูของทิวเนี่ย
บอลกูเห็นมึงกระตุกอ่ะ พอมึงวาร์ปวาร์ปตุกตุกวาร์ปวาร์ปขึ้นขึ้น
แต่แต่ แต่ผมอัปเกรดหมดแล้วเว้ยพี่เน
เหรอ
ของผมอ่ะเออเก้าแสนเก้าอ่ะ
เฮีย เยด ทั้งหมดเหรอ
แล้วทั้งหมดแล้วไม่ใช่ในนั้นคืออัปเกรดสามอย่างมี คนงาน
ไอพี่เสาพี่
security แล้วก็อัปเกรดไอ้ไฟ
ไอพี่
ไม่แล้วอัปเกรดแพงแพงสุดเท่าไหร่วะ
ไอ้หลอด
เหี้ยทอมแม่
ของมึงอ่ะ
เก้าแสนเก้า
งร้องไอ้สัส
เฮียของกูแม่งล้านหนึ่งไอ้สัส
เก้าแสนเก้านี่คือมันจะทำให้สร้างเร็วขึ้นบาง speed เป็นไฟสีม่วงเลยตัดไฟผับเลย
กูไม่เข้าแล้วไอ้เหี้ยปวดตา
ถ้าไฟสี ถ้าไฟสีชมพูนี่ก็เรียบร้อยไอ้เหี้ยลงไข่หมูไอ้สัส
เอ้ยอะไรนี่ทำไมเซิร์ฟมัน bug หรืออะไรนี่มัน วับวับมั่วๆมากเลยเนี่ย เฮียเป็นที่เน็ตกูหรือเป็นที่เน็ตมึงเนี่ยบอล
ใช่
เอ้าแล้วจอยเขาหาพวกมึงครบเลยนะ
อ้าวมีคนมาว่ะเฮียเล่นดิ
อ้าวเอาดิ
มาเร็ว มาดิมาดิก็รอพวกมึงจับกันก่อนไอ้สัตว์รอให้มึง
เย็ด
เจ็ด
เนี่ยพวกตอนนี้พวกกูขนกันอยู่เนี่ย มาดิ
คนไปก่อนเลย
นี่ไงไอ้เฮียแบงค์มาทำไฮไม่ได้ไงออกไปดิมึงอ่ะ
ผมก็ทำกันไปดิกูอยู่คนเดียวได้ไม่เป็นไร
เย็ด
จริง นี่เอาส่งส่งวนส่งนี่ก็ได้วนส่งนี่เพราะว่ากู
น้อยใจอ่ะ
ทำไปนั่นแหละ ลงปั๊มแบงค์แล้ว
ตอมตอม โหดด้วยตอม
ไอ้ทอมอ่ะทอมได้ยัง
มุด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 เนี่ย นี่สะพานสะพานโชว์โชว์สักหน่อยโชว์ อ้า
บอลไอสัตว์คือรถข้างหลังของมึงมันกวนกูไง ไอสัตว์ ขับรถยากไง
นี่เราแล้วบ้านกูมีแค่ หลังนั้นนี่หว่าที่เป็นรูๆที่อื่นไม่มีละ มีเป็น อยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
หอชนรถบรรทุก
กูนี่กูนี่ไม่ต้องมีแล้วก็ได้ลงรถตอนนี้เฮียรถแม่งเหลือไม่ถึงสิบคันเนี่ย
เออกูขายรถมั่งดีกว่าวะ
อ๋อ
เอามา เป็นทุนหมุน ยาบ้าไอยาไออ้วน
เออออฟฟิศแล้วบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮียบ้านกูเป็นสีอะไรสีเขียวใช่ไหม
ไอ้เขียว
ที่จอดจอดบนรถให้รถพาไป
อ๋อโอเค ไปดูหลังนี้ก่อน
จอดได้กันไอ้เหี้ยขับเร็วที่ไหน
ไม่ได้เข้าไปนาน ผมขายรถเอาไปหมุนนะเอาไป
ตาย ตายไหมอะ
เออว่าตายว่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
อ้าว ทำไมทิวมึงแซงพี่เนยอ่ะ
อืมนี่ก็ขับไปดูอะไรไม่รู้
เปล่ากูกดดูทางกูจะไปทางลัดไงเลยมาแล้ว
ทิวทิวนี่ทิวทิว
ไอสัตว์มึงบินข้างกูบอลไอ้ หายเอ้ย
เหี้ยกูว่างอ่ะ
พี่พี่เข้าอุโมงค์
เข้าโมเอาได้ได้เข้าโมได
อ่าเรียบร้อยมึงร้อเก็บศพได้เลย
ไอ้เหี้ย
รอดดิต้องรอดดิ
ไอ้เหี้ยคอจะพัง โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรถกูกระดีดดีดเลยไอ้สัตว์
บินบิน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขับชนหางเครื่องบิน
ไอ้เหี้ย
ออกไม่ได้ด้วย
กระเด้งกระเด้ง
เอาออกไม่ได้ด้วยบอล
ขับออกดิย้อนสอนสิ
เรียบร้อย
ย้อนเหี้ยอะไรมันติด
เรียบร้อย
ได้ละได้ละได้ละ
มีน้องมีน้องคนหนึ่งทักแชทมาในเฟซ
ไปด้วยพี่เครื่องบินจะพัง
บอกว่า พี่หนูเดินตามรอยพี่นะที่พี่สอนหนูว่าคนสะอาดเขาไม่อาบน้ำกันหรอก
อืม
เอ้า
ไอ้เหี้ยมันระเบิดอย่าเพิ่งระเบิด
ไปพัดระเบิดไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ยอมด้วย
มาเร็ว เอาไปคันนู้นเหรอ
อ้าวไม่มีใครรับ
<laughs>
หารถเอง
โบกรถแมวโบกรถบรรทุกก็ได้
กูจะเอารถคันไหนไปขายดีวะเนี่ยพี่ เอ้ยมี อาร์ สามห้า ด้วยเหรอวะ ไปขายเลยยังไม่ได้ใช้ ตอนแรกก็เท่หรอก หลังๆไม่ได้ขี่เลยเหี้ย
จะถึงแล้วอีก เสร็จหนึ่งส่วนสี่ไมล์
กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
หกทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวสามทุ่มไปซื้อของกินดีกว่า
เออกูหิวข้าวเนี่ย
เออพอดีเลยพี่สามทุ่มเราทำไฮกัน
เออพอดีพอดีได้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 
<laughs> ปากบ่ออกเลยกู
แต่ก่อนไม่เคยเห็นความสำคัญของเงินเลยนะ เล่นไฮเล่นไปเรื่อยอ่ะเออไม่ได้สนใจเงินนะ ไอ้เหี้ยตอนนี้แม่งไอสัตว์ แม่งลำบากกว่า เก็บ quest เหี้ยอะไรอีก โอเค เรียบร้อย
ห้าพัน
ได้อะไรห้าพันเหรอ
สะพายเต็มแล้ว
เดี๋ยวไปออกบ้านหนึ่งเดี๋ยวกูมา เอารถเข้าบ้านก่อน
โอ้
Oh, you touch my tra-la-la.
you touch my tralala
มีรถใคร วะ
โอ
Mmm, my ding ding dong.
้ my ดิงดิงดองแจ๊ะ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 
ไม่ได้ขับ
แจ๊ะมิจ้าหนู หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอของผม กดติดตามกันได้ที่ปุ่ม subscribe ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้ด้วยนะครับ If you like my videos, click subscribe below and don't forget like and share.